พี่เทนคะ หนูสั่งข้าวต้มไว้ให้แล้วนะ กินให้หมดด้วยล่ะ แล้วคราวหลังอย่าเมาแบบนี้อีกเข้าใจไหม
ฉันเพิ่งรู้ว่าชื่อพ่อในโทรศัพท์ของพี่เทนคือผู้หญิงที่เป็นรุ่นน้องมหาลัยที่แอบชอบเขา จริงๆแล้วเราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแต่ไม่เคยรักกันเลยจริงๆสักปี วันนั้นฉันจำได้ว่าฉันติดต่อเขาไม่ได้เลย ไปอยู่ต่างประเทศหนูก็เป็นห่วงจะแย่อยู่แล้วนี่โทรไปยังไม่รับอีก
ก็พี่งานยุ่งอะมะนาว นี่ ดูซิว่าพี่ซื้ออะไรมาให้
พี่เทนงานยุ่งไม่มีเวลาแต่ก็ยังซื้อของให้หนูได้อยู่นะ
ก็ในใจพี่คิดถึงหนูตลอดเวลาเลยไง
อืม เออพี่เทนมีเงินใช้ไหมให้หนูโอนไปให้หรือเปล่า
ขอบคุณนะคะพี่เทนที่ซื้อของเยอะขนาดนี้ให้หนูอ่ะลิปที่แถมมาพวกนั้นหนูไม่ค่อยชอบเลยอ่ะพี่เอาไปทิ้งได้เลยนะคะ
หนูโอนไปให้เรียบร้อยแล้วนะ
แล้วนี่ยังมีเงินพอซื้อกระเป๋าให้หนูอีกไหมคะเนี่ย
พอครับ หนูน่ารักกับพี่ขนาดเนี้ย เดี๋ยวพี่รีบส่งของกลับไปให้ที่ไทยเลยนะ
พี่เทน ทำไมพี่เงียบอ่ะ
อ๋อ คือพี่ติดธุระอยู่นะ
จริงๆแล้ววันนั้นที่ฉันโทรหาเขาไม่ติด เพราะเขาโทรคุยกับผู้หญิงคนนี้นี่เอง และอีกวันเป็นวันที่ฉันฝันมาตลอดวันหนึ่งว่าฉันจะได้ใส่ชุดแต่งงานเป็นเจ้าสาวก้าวสู่ความรักที่แท้จริงของเราสองคนด้วยกัน
3 2สวย สวย สวยมากเลยมะนาว แต่พี่ว่าหนูลองชุดอื่นดูด้วยไหม
ได้ค่ะ
ถ่ายทั้งสองแบบให้ดูแล้วนะ นอกจากสองชุดนี้อยากดูชุดอื่นอีกไหมคะ
หนูชอบชุดแรกมากกว่า แล้วนี่พี่จะมาหาหนูตอนไหนล่ะคะ
ทำไม คิดถึงพี่หรือไง
พี่เทนทำไมจู่ๆถึงให้หนูลองชุดแต่งงานล่ะคะหรือว่ามีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่า
ก็พี่อยากรีบขอหนูแต่งงานไง
อืม ใช่สิพี่เทนระหว่างชุดแรกกับชุดเมื่อกี้พี่ชอบชุดไหนมากกว่า
ชุดแรก
เอ้าหนูนึกว่าพี่จะชอบชุดเมื่อกี้มันหนูซะอีกแต่ยังไงหนูก็เป็นเจ้าสาวของพี่หนูเลือกชุดไหนก็ได้
ไม่เป็นไรนะ หนูลองไปหลายๆชุดเลย เผื่อวันจริงจะได้มีตัวเลือกเยอะๆไง
ได้ค่ะ
พี่เทนคะ วันนี้เรามีงานเลี้ยงรุ่นด้วยอ่ะ พี่จะมาไหมคะ
พี่ต้องไปหามะนาวก่อนนะ
แล้ววันนั้นเป็นวันที่ฉันไม่มีวันลืม
ไอ้หมอนั่นมันให้แกกินอะไรเข้าไปฮะแกถึงอยากไปอยู่กับมันแล้วไปเป็นแม่บ้านจนๆแบบเนี้ยแต่ถ้าใครอยากจะไปนะแกไปเลยแล้วแกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพ่ออีก
พี่เทน
เขามารับแล้วนะ
พ่อรู้ไหมทำไมหนูถึงอยากไปอยู่กับพี่เทนเพราะพี่เทนขับรถมาไกลกว่า200 กิโลเพื่อมารับหนูไงยังไงวันนี้หนูก็จะไปอยู่กับพี่เทนวันนั้นฉันสัญญากับตัวเองว่ายังไงฉันก็ต้องแต่งงานกับเขาไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็ตาม
ได้ ในเมื่อแกอยากจะไปอยู่กับมัน แกก็ไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกต่อไปไปเลยใส่หัวไป
ฉันจะไม่มีวันลืมวันที่เขามารับฉัน แต่ตอนนี้ไม่รู้ทำไมในใจฉันกลับรู้สึกไม่สบายมากขึ้นเรื่อยๆ
เที่ยวไหมครับ เที่ยวกับพี่ไหม เท่าไหร่เหรอ ให้โอกาสหน่อยนะ
ตอนนี้ว่างนะคะ ยังเอาอยู่ไหม
ผมไปหาแฟนดีกว่า ถ้าราคามันจะแพงขนาดนี้
ฉันรู้ว่า ขอแค่ฉันวางโทรศัพท์กลับไปที่เดิม ทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนว่าฉันไม่รู้อะไรเลย แต่ว่าการไม่รู้ ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกอย่างที่เขาทำกับฉัน เป็นเพราะเขาไม่รักฉันเลยต่างหาก
อย่าลืมรับข้าวต้มที่หนูสั่งให้ด้วยนะ
อ้าวพี่เทน นี่หนูซื้อข้าวต้มมาฝากด้วยนะ
นี่หนูไม่ได้ไป
ไปไหนก็เราแต่งงานกันแล้วนี่คะหนูจะไปไหนได้ล่ะ อ้าวแหวนอยู่ที่พี่เทนเองเหรอหนูหาตั้งนานแน่ รีบใส่ให้หนูสิ
อยากจะบอกเขาอยากจะบอกเขาแต่ทำได้แค่เก็บไว้ข้างใน เธอสองคนรักกันดีใจฉันทำยังไงไม่ใช่ฉันที่มีสิทธิ์อยู่
แล้วทำไม ฉันต้องให้ผู้หญิงพวกนั้นได้ใจและแย่งเทนไปด้วยล่ะ
บอกเขาอยากจะบอกเขาว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไรสุดท้ายได้แค่ทำใจเป็นแค่คนมองไกลๆ